การเจริญทางพระราชไมตรีกับต่างประเทศเพื่อปกป้องอธิปไตยสยาม ความทุกข์ร้อนอันใดของเรา ที่จะพึ่งปากผู้อื่นให้ช่วยพูด พึ่งความคิดผู้อื่นให้ช่วยคิดนั้น อย่าได้ฝันเห็นเลยว่าใครจะเป็นธุระ เป็นข้อความในพระราชหัตถเลขาที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีถึงสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ ฉบับที่ห้าสิบสอง เมื่อเสด็จประพาสยุโรปครั้งแรก ในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ แสดงถึงพระราชดำริในการรักษาเอกราชของชาติให้พ้นจากภัยคุกคามของจักรวรรดินิยมตะวันตก ด้วยพระราชวิธีโสบายพึ่งตนเองทั้งความคิดและการเจรจาเป็นหลักสำคัญ ความในพระราชหฤทัยอันแสดงให้เห็นถึงปัญหาภาวะความรุนแรงของกรณีพิพาทระหว่างไทยกับฝรั่งเศส อันเป็นสาเหตุสำคัญให้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงดำเนินพระบรมราโชบายด้านการต่างประเทศในลักษณะเชิงรุกมากขึ้น ทรงตัดสินพระราชหฤทัยเสด็จประพาสยุโรปครั้งที่หนึ่ง ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ครั้งนั้นทรงใช้เวลาเก้าเดือน เสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศสวิตเซอร์แลนด์ อิตาลี ออสเตรีย ฮังการี รัสเซีย สวีเดน เดนมาร์ก อังกฤษ เยอรมนี ฮอลแลนด์ เบลเยียม ฝรั่งเศส สเปน และโปรตุเกส ทรงมีพระราชประสงค์จะทรงผูกมิตรโดยตรงกับผู้นำประเทศต่างๆ เพื่อทำให้รู้จักประเทศสยามดีขึ้น ยอมรับอำนาจอธิปไตยและสิทธิเท่าเทียมของสยามกับนานาประเทศ สำหรับฝรั่งเศส ทรงใช้โอกาสนี้เจรจากับผู้นำประเทศโดยตรงเพื่อผ่อนคลายความตึงเครียดทางการเมืองระหว่างกัน ในอีกทางหนึ่งได้ทอดพระเนตรการบริหารประเทศ ทางการศึกษา ทางทหาร และทางการศาล ตลอดจนศิลปวัฒนธรรมของชาติต่างๆ ซึ่งทรงนำกลับมาปฏิรูปสยามอย่างกว้างไกล ที่สำคัญ ทรงวางพระราชกุศโลบายลำดับประเทศที่เสด็จพระราชดำเนินเยือน ทรงเลือกประเทศรัสเซียเป็นประเทศต้นๆ เนื่องจากทรงมีสัมพันธไมตรีเป็นการส่วนพระองค์กับพระเจ้าซาร์นิโคลัสที่สอง ซึ่งได้จัดการรับเสด็จอย่างยิ่งใหญ่ ข่าวนี้กระจายไปทั่วโลก ทำให้ราชสำนักต่างๆในยุโรปแต่ละประเทศ ต่างจัดการต้อนรับอย่างสมพระเกียรติไม่แพ้กัน พระองค์ทรงมีพระปฏิสันถานกับพระมหากษัตริย์และผู้นำประเทศยุโรปได้โดยตรงด้วยภาษาอังกฤษและพระบุคลิกภาพที่สง่างาม ก่อให้เกิดสัมพันธไมตรีอันดี ความสำเร็จของการเจริญพระราชไมตรีในครั้งนั้น มีการบันทึกไว้ในหลายประเทศและยังคงเก็บรักษาไว้จนถึงปัจจุบัน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ผลจากการคุกคามของฝรั่งเศส ซึ่งล่าสุดได้ทำความตกลงแบ่งเขตอิทธิพลในสยามกับอังกฤษโดยไม่ชอบธรรม รวมไปถึงพระราชภาระในการพัฒนาประเทศได้บั่นทอนพระพลานามัย ซึ่งแพทย์ถวายคำแนะนำให้เสด็จพระราชดำเนินไปรักษาพระองค์ณเมืองฮัมบรูกส์ประเทศเยอรมนี แม้การเสด็จประพาสยุโรปครั้งที่สอง จะเป็นการเสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์ หากแต่ได้ทรงใช้ช่วงเวลานี้กระชับความสัมพันธ์กับประเทศต่างๆด้วย ผลสัมฤทธิ์ที่สำคัญคือ การแลกเปลี่ยนสัตยาบันสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสรัตนโกสินทร์ศกหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ทำให้สยามได้เมืองตราดที่ฝรั่งเศสยึดไว้คืน ตลอดเวลาเจ็ดเดือนเศษที่พระองค์เสด็จประพาสยุโรปครั้งที่สอง พระองค์ได้มีพระราชหัตถเลขา ถึงสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้านิพานภดล วิมลประภาวดีกรมขุนอู่ทองเขตขัตติยนารีซึ่งต่อมาทรงโปรดให้จัดพิมพ์พระราชนิพนธ์รวมเล่ม คือพระราชนิพนธ์ไกลบ้าน ซึ่งเป็นวรรณกรรมบันทึกการเดินทางที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์อย่างสูงยิ่ง การเสด็จประพาสยุโรปถึงสองครั้ง ยังคงเหลือร่องรอยทางประวัติศาสตร์ เป็นประจักษ์พยานถึงสัมพันธไมตรีระหว่างไทยกับนานาประเทศที่เสด็จพระราชดำเนินไปถึง ที่สำคัญ ผลประโยชน์ทางการเมืองส่งผลให้ชาติมหาอำนาจลดการคุกคามอธิปไตยของไทย ตลอดจนความเจริญก้าวหน้าทางศิลปวิทยาการที่ทรงนำกลับมาใช้ในการพัฒนาประเทศ ได้รวมเป็นพลังปัจจัยให้ประเทศไทยทำรงเอกราชมาจนถึงปัจจุบัน พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงใช้โอกาสนี้ พยายามหาวิธีปกป้องอธิปไตยของชาติอย่างเต็มความสามารถ ทรงมองปัญหาและวิธีการด้วยหลักสามประการ ดังปรากฏเรื่องนี้ในพระราชหัตถเลขาที่ทรงมีถึงสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพความว่า การซึ่งจะรักษามิให้มีอันตรายทั้งภายในภายนอก ได้มีอยู่สามประการ คือ พูดจากันทางไมตรีอย่างหนึ่ง มีกำลังพอจะรักษาความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองได้อย่างหนึ่ง การปกครองให้เสมอกันอย่างหนึ่ง